โอ้โหขับรถเชี่ยวมากเลยนึกว่ารถใคร ขับรถแบบวัยรุ่นมาก
งานหน่อยครับเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้ว
เหลืออะไรบ้างคะ นี่คนนี้เจ้าของบริษัทพี่มันลบ อาร์คิเทค
เดี๋ยว วันขึ้นตัวเอกเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทีมงานมาเก็บภาพหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ภาพบรรยากาศ
เดี๋ยวคิดราคากันเอง <laughs> คิดราคากันเองค่ะ และดีมีที่นี่นะคะทุกคนบันทึกไลน์นี้ไว้ด้วยนะ ทุกคนบันทึกอันนี้ไว้นะ
ถูกสำหรับผมนะ สำหรับลูกค้าหรือเปล่า ถูกที่ถูกใจแน่นอนครับ เราเบอร์ต้นๆในจันทบุรีเลยนะ
เขาจะตั้งเสาเมื่อไหร่นะ ก็คือวันงานเลยใช่ไหมเขายกวันอ๋อเขายกขึ้นวันงานเลยนะ ที่ดิน3 ไร่นะคะทุกคน
เด็กๆก็เนี่ยเตรียมแท่นพิธีไว้ให้อะไรเดี๋ยว ตอนเดี๋ยวก็เริ่มปูหญ้าเทียม
เขาจะปูหนังตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวปูหญ้าเทียมให้เรียบ
โอเค โอเค ทำสีเขียวๆหน่อยนะ
เวลาเรา เนี่ยเดือดปูเลย
สูงนะเนี่ยไม่ใช่ต่ำๆนะเนี่ย
ใช่ครับเผื่อมีเดี๋ยวทำบันไดให้ลงเผื่อมีคุณลุงไปวางไม้มงคลน่าจะมีไหม ถ้ามี
พ่อเขาไม่น่าจะเตรียมไม่มีเขาทำแบบชาวบ้านก็มีแต่ได้สามสีอะไรของเขานู่นนี่นั่นเดี๋ยวถามให้
ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเตรียมไว้แหละ
พี่รถเตรียมไว้แล้วกันแต่ถ้าจะมีอะไรให้ลงก็เดี๋ยวให้พ่อเขาลง
เตรียมไว้แล้วกัน ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พ่อเขาลงไปตอกไปอะไร
เตรียม ดูป้ายที่ไปนะสั่งไปเลย เอาโคนเดียวกับบ้าน
นี่ทุกคน อันนี้ทำไว้นานแล้วเหรอพี่บรลบทำไว้นานแล้วเหรอ
เพิ่งได้มา2 วันที่แล้ว
ทำไมมันดูเก่าไอ้มันดูเปิดจัง
มันจืดป่ะเดี๋ยวสั่งทำใหม่ สั่งไปแล้ว แล้วเทสดูว่าสีซีดไป
จะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ
โดนฝุ่นมาด้วยยิ่งเปิดไปใหญ่เลย นี่แหละผมจะเข้ามาดูนี่แหละ
ใช่เดี๋ยวเวลามันถ่ายในกล้องมันจะไม่สวยนะ ถ่ายในกล้องมันจะไม่สวย
ได้ครับ
ของทีมมีช่างภาพไหม
ครับ
ของบริษัทมีไหม
มีครับเดี๋ยวผมให้น้องช่างภาพที่ทำประจำมาแต่ตัวหลักติดงานที่สมุยแต่ไม่มีมือสอง มาเก็บภาพบรรยากาศกล้องใหญ่มาเก็บ
ไม่เดี๋ยวจะเผื่อจะหา
ก็เป็นทีมกล้องใหญ่อะ ถามเอก
ดูดิ 6:30แล้วโอ้โหยังสว่างจ้าเลยอะ คาเฟ่อยู่ข้างนอกนู่นค่ะไม่ใช่อยู่ตรงนี้ คาเฟ่อยู่ข้างนอก คาเฟ่อยู่ข้างนอก เรือนหอเรือนใจ เรือนหอเรือนใจค่ะก็แล้วแต่ผู้ชายเขาจะมาอยู่กับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนมันเป็นอนาคตก็อาจจะบวชแล้วไม่สึกเลยก็ได้แต่ค้นพบทางสายพระธรรม ก็อนุโมทนาด้วยค่ะ ไม่เป็นไร <laughs> สมมติบวชแล้วติดลมอย่างเงี้ยเอาบวชอยู่ต่อได้ไหมโยมแพรรี่อาตมาจะอยู่ต่อ ไม่เป็นไรค่ะท่านอนุโมทนาเลยค่ะ เชิญท่านแสวงหาพระนิพพานได้เลยค่ะโยมโอเคไม่ ต้องห่วงโยมนะคะสอบเปรียญ 9ไปเลยค่ะ ไม่ต้องสึกแล้ว ไม่ต้องสึกแล้วนะคะจบ <laughs> อ้าว ก็พระเขาจะไม่สึกเราจะไปบังคับให้เขาสึกได้ไงล่ะ บังคับให้พระสึกก็บาปสิ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะเราไปบังคับพระสึกเราก็เป็นมารศาสนาอีกบาปกรรมอีก บวชตามเลยไม่บวชแล้วค่ะพอแล้วชาตินี้เอาบวชครั้งเดียวพอ18 ปีแล้วจะเอาอะไรอีกแค่นี้ก็พอแล้วรู้แล้วผิดชอบชั่วดี รู้หมดแล้วค่ะผิดชอบชั่วดี เรารู้แล้วว่าอะไรคือผิดถูก ผิดชอบชั่วดีนะฮะไป เราก็รู้อยู่ใดๆเราก็รู้อยู่ ใดๆเราก็รู้อยู่ อย่าเห่ากันนะ วันนี้แม่ไม่มาแม่มาไม่ได้ ไม่กว้างค่ะนี่ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ลีดลิง ร้อง พี่ปล่อยน้องให้ต้องคนเดียว คอยแล้วคอย เพลง นี้ชอบเป็นเพลงที่นักร้องใช้ประกวดกันชิงช้าสวรรค์ อย่าเห่า อย่าเห่านะคะไม่เห่านะลูก ไม่เห่านะจ๊ะตัวเล็ก นั่นแหละดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน3 ไร่นะเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะ3 ไร่ 3 ไร่เนี่ยประมาณนี้3 ไร่ เห็นไหม เห็นปะ3 ไร่ ข้าวคอยเคียวอ๋อเหรอคนละเพลงใช่ไหม ข้าวคอยเคลียร์ แต่ของลุงโน้ตอุดมนะลุงโน้ตอุดมเขาอันนี้ เขาแต่งเพลงเพราะนะดิฉันจะไปแล้วนะ เดี๋ยวบอกพี่บรรลบก่อนไปก่อน มืดละ หนูไปก่อนนะพี่บรรลบ อ๋ออันตรงนั้นนะ ใช่แล้วก็เห็นพี่ที่เขาทำมา อะไรแนวนอนคืออะไรอ่ะ แนวนอนมันเป็นแบบไหนนอ เขาบอกว่าเขาจะทำอันนี้ให้ด้วยบันไดไอ้ราวจับชั่วคราว จะทำชั่วคราวไปทำไมทำไปเลยไม่ได้เหรอ เออทำราวไปเลยราวจับบนบันไดอ่ะเพราะว่าต้องทำอยู่แล้ว เดี๋ยวเผื่อแม่เขาให้คีโมมาเขาเดินลงไม่ไหวเขาเผื่อเขาอยากเดิน ไหนหนูขอดูหน่อย
อันนี้คือแบบที่สองที่ผมให้ทำ
เออแล้วก็ลงบันนี้โอเคโอเค
โอเคไหม
โอเคค่ะเอออย่างนี้โอเค
ผมว่าอย่างนี้สวยกว่าเพราะแบบแรกคือเขาเอาแบบเนี้ย
สวย ไหนแบบสองแบบไหนนะ
อันนี้ผมหาไปน้องก็ส่งมาสองลาย ใช่
สีทองฟ้าใช่ค่ะสีทองฟ้าสวยมากแดดมันกำลังตกเลยครับทุกคน พี่อะไรเนี่ย G G A Y
ฮัลโหลครับเฮียครับผม อ๋อส่งแบบให้ผมเหรอครับ ได้เดี๋ยวผมปรับแบบให้งบกี่ล้านครับ
สายันสวัสดิ์
อ๋อได้
ใช่ทุกคนมืดแล้วดิฉันกำลังจะเดินกลับบ้าน มืดแล้วเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไม่ปลอดภัย เราเป็นผู้หญิงไงกลางค่ำกลางคืน
เดี๋ยวครับเฮียเดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บนึง อ๋ออยากได้แต่รับเหมาอย่างเดียวใช่ไหม
<laughs> เอาหัวเราะทำไมอ่ะพอบอกเป็นผู้หญิงแบบ
ละเอียดว่า ให้สถาปนิกออกแบบมา
ทุกคนก็หัวเราะพอฉันบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆทุกคนก็หัวเราะฉัน ทำไมฉันพูดอะไรผิดตรงไหน ปูหญ้าไหมคะไม่ได้ปูหมดหรอกค่ะปูหญ้าทำไมมันไม่ได้สวยเดี๋ยวทำแบบหินเอาหินมาลงเอา หินมาลง แล้วก็เราก็ปลูกต้นไม้เป็น
ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้น 3D ให้ดูครับ
จั ดโซนปลูกต้นไม้เอาค่ะ
ผมขึ้นเขาไม่ได้มีภาพ 3D
จัดสวน เดี๋ยวจะจัดสวน
render สวยๆใช่ไหมครับ
จัดสวนดิฉันอยากได้น้ำตกกำลังคิดจะทำน้ำตกอยู่ถ้ามีเงินอีกก้อนนึงอยากมีน้ำตกอยู่ข้างบ้านทำแบบน้ำตก
อ๋อพ่อตาลูกชาย
ให้เขาจัดแบบทำน้ำตกให้
ได้ครับ
เดี๋ยวหาตังค์ก่อนถ้ามีตังค์ทำแน่น้ำตก อยากแบบวันแบบ
ไม่ใหญ่
พักผ่อนอย่างเงี้ยมีแบบเสียงน้ำตกไหลอย่างเงี้ยมันแบบดีนะเสียงน้ำตกมันช่วยบำบัดได้นะทุกคนเสียงน้ำตกน้ำไหลอ่ะ
แต่ต้องดูพื้นที่
มันสบายหู
ใหญ่ผมอยากกันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะปลูกบ้านใหม่ใช่ค่ะ
บิวอินผมก็ทำนะครับ
เดี๋ยวรอดูก่อน ทำแบบพี่บัวขาวเลยสวยเดี๋ยวต้องดูงบประมาณก่อนค่ะถ้าแพงเกินก็ไม่
ได้ครับ
มันต้องเอาไว้ก่อนต้องทำที่สำคัญก่อน เอาไว้ที่หลังเรื่องพวกนี้อาจจะเอาแบบ
เขามีแผนสร้าง
บ้านเสร็จโรงงานเสร็จคาเฟ่เสร็จก็ค่อยค่อยคิดเอาค่ะ น่าตีแบตมาคุณพอมาตีจริงๆตีไม่ได้คุณรู้ปะ ลมสู้แล้วลมไม่ไหว สู้ลมไม่ไหวลมแรงมากไอ้ที่ฝั่งที่อยู่แบบต้านลมอะ <laughs> ตีไม่ไหวแม่เคยมาตีกับหลานแล้วสรุปตีไม่ได้
แล้วประมาณ
<laughs> ลมมันแรง
คนอย่างเงี้ยนะ
มันสูงอะที่มันสูง
ต่อได้
ที่มันสูงอะที่มันสูง
ผมเอง
นี่ทำง่ายๆเดี๋ยวทำง่าย
ร้อยกว่าคนพนักงานที่ผมปั้นมาเองกับมือครับ
ๆทำง่ายๆ3 ไร่ค่ะ3 ไร่3 ไร่3 ไร่
เออได้
3 ไร่ ลมพัดลูกแบตใช่วันนั้นตีแล้วตีไม่ได้ค่ะแม่กับหลานมาตีกันแล้ว
ไปจัด เลี้ยงพนักงานออฟฟิศไปเลี้ยง
คอยเช้า คอยเย็นไม่เห็น มาเกี่ยว
เดี๋ยวให้เคลียร์ผม
ข้าว คอยเขียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้
น้องนี้คอยเลี้ยวคอย
บ้านคุณแทน
นับวันคอ เวลา เดี๋ยวรอคุยกับพี่วันแป๊บหนึ่งให้เขาส่งแบบเฮ้ย
ได้ครับเดี๋ยวผมคิดไม่แพงมากหรอกอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆโกด้วยที่กรุงเทพอ่ะจะได้มีลูกค้าเพิ่มเติม คือถูกกว่าบริษัทก็เพราะ แลนดี้โฮมแลนดี้แก
สองชั้นค่ะสองชั้นค่ะคุณกนกคุณกรกนก
เดี๋ยวดูฝีมือผมได้ ครับ
นู่นไงรูปแบบรูปบ้านนู่นไง ไหนพี่บรรลบดูแต่หนูจะกลับบ้านละ มืด หรือเดี๋ยวค่อยส่งให้หนูก็ได้ ส่งในไลน์ให้หนูแต่ยังหาไม่เจอ
ก็มีลูกค้าจะให้สร้างบ้านที่รามอินทรา
อ๋อกรุงเทพนะโอ้กรุงเทพไม่แพงเลยเหรอถ้าสร้างที่กรุงเทพ
น่าจะมีประมาณสัก20น่าจะได้ครับ
อ๋อใช่ถ้ากรุงเทพอะ กรุงเทพอย่างต่ำต้องประมาณสัก20แหละ
แบบ นี่เอาเจอละ อันนี้คือที่เขาส่งมาแบบแรกเขาบอกว่าคุยกับคุณแพรรี่ไว้ว่าเป็นแนวตั้ง
แล้วเขาเพิ่งคุยวันนั้นเขาบอกจะเอาแบบให้มันเหมือนกันหมด
แต่ผมว่ามันไม่สวยผมก็เลยให้เขาไปแก้แบบมาใหม่ผมว่าแบบนี้มันจะแบบเรายืนเกาะยืนจับได้
อ๋ออันนี้นะอันนี้
ใช่ครับนะนี่สวยกว่า
โอเคใช่ใช่อันนี้ดีกว่า
เพราะมันก็เป็นซี่เหมือนกันแต่ว่ามันมีอันนี้มันไม่มีเนี่ย
ให้มันลาดลงไป เออเออเออใช่อันนี้
อันนี้ดีกว่า
ใช่ถูกต้องเพราะว่าใช้งานก็คือจะเน้นการจับการอะไรนี่แหละ
ใช่การจับการอะไรยืนเกาะได้
โอเคเอาแบบนี้ค่ะเอาแบบนี้ค่ะ
ตามนี้ โอเคครับ
อันนี้ซี่ตรงนี้มันจะอันนี้
อันนี้ไปมันเป็นเหตุ
โอเค 8 โมง พระบอกขอเช้าหน่อย8 โมงค่ะตักบาตรก่อนอะไรแล้วก็ยกเลย แต่เดี๋ยวคนที่ทาสีเขาเข้าอีกไหมมีเข้าไหมพี่มันล้อมหรือไม่มีละ
วัน เดี๋ยวผมต้องถามเขาไม่รู้ว่าเขาเก็บงานหมดหรือยัง
มันต้องเข้านะเพราะว่ามันโอ้โหทำหนูถลอกไปอยู่ตรงข้างล่างนู้นน่ะ
อ๋อคือสีตัวรั้วใช่ไหมไม่ใช่สีเหล็กใช่ไหมฮะ
สีใช่ ใช่สีตัวรั้ว
อ๋อสีรั้วเดี๋ยวเรียกให้ครับช่างเลย
ต้องเก็บงานสีรั้วให้หนูอีกรอบสีอันนี้ให้หนูอีกรอบหนึ่งสีกำแพงอะ ข้างหลังอะทำ
ช่างเหล็กโดนไป
ฮะ
ช่างเหล็กโดนถลอกไปเยอะ
ใช่เขาหลุดเป็นแผ่นเลยอะข้างล่างตรงนู้นอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมารับอีกรอบนึงให้
โอเคค่ะ
ฮัลโหล